ใครสวดคาถานี้จะมีดวงชะตาที่เข้มแข็ง เทวดาจะคอยคุ้มครองรักษา ใครคิดร้ายแพ้ภัยตัวเองไป
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำพระคาถาสั้นๆดีๆ สวดแค่เพียง หก คำนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้ตัวคุณพ้นจากสิ่งร้ายๆทั้งปวงนะครับ เสริมดวงชะตาให้ตัวคุณเนี่ยมีดวงชะตาที่เข้มแข็งมากๆนะครับ ผู้ใดที่คิดร้ายทำร้ายปองร้ายกับตัวคุณเนี่ยมีอันจะต้องแพ้ภัยตัวเขาไปเองนะครับ ซึ่งพระคาถาที่ผมจะให้ดังต่อไปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ถูกรังแกนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเจอแต่คนที่กลั่นแกล้ง เจอคนคอยอิจฉา เจอคนไม่ดีทำร้ายนะครับ ซึ่งพระคาถานี้เนี่ยผมบอกก่อนว่าศักดิ์สิทธิ์จริงแน่นอนนะครับ เราสวดทุกวันเนี่ยแป๊บเดียวก็เห็นผลแล้วนะครับ แถมพระคาถาบทที่ผมจะให้ดังต่อไปนี้เนี่ยจะช่วยเสริมดวงชะตานะครับ ให้ตัวคุณมีโชคลาภ มีบุญวาสนาบารมีนะครับ ให้ร่ำรวย เปิดดวงชะตาให้ประสบความสำเร็จ ดึงดูดคนดีๆ สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ เข้ามาในชีวิตนะครับ คุณเคยสงสัยไหมว่า เอ้ย ทำไมบางคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนเราฐานะเหมือนกันหรืออะไรเหมือนกันเนี่ย เอ้ย ทำไมบางคนเนี่ยไปได้ไกลกว่าเรานะครับ ทำไมบางคนเขาเจอสิ่งดีๆ เจอโอกาสดีๆ เจออะไรดีๆ หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเราสวดบทนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย บทสวดมนต์นี้จะช่วยเสริมดวงชะตา เปิดดวงให้คุณรับทรัพย์ รับโชค มีเงินทองใช้ไม่รู้จบนะครับ โอเค ก็วิธีการสวดเนี่ยให้คุณตั้งนะโมสามจบก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยให้คุณระลึกถึงคุณของคุณพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็สวดตามผมดังต่อไปนี้นะครับ อิสวาสุ สุสวาอิ อิสวาสุ สุสวาอิ อิสวาสุ สุสวาอิ จากนั้นเนี่ยก็นั่งสมาธิสักครู่หนึ่งนะครับ กำหนดจิตแบบที่คุณผ่อนคลายสบายๆนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้คุณอธิษฐานนะครับ ด้วยอำนาจของคุณพระรัตนตรัย ขอให้ข้าพเจ้า มีดวงชะตาที่เข้มแข็ง มีดวงเปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภ ได้จับเงินแสนเงินล้าน มีเงินทองไว้ใช้มากมายเหลือคณานับ ขอให้ผู้ที่คิดร้าย ทำร้าย ให้ร้าย หายสาบสูญสิ้นไปด้วยเทอญ สาธุนะครับ คือเราสวดคาถานี้เนี่ย เราต้องหมั่นแผ่เมตตา หมั่นอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะครับ แล้วคุณจะเจอกับสิ่งดีๆนะครับ คือผลของคาถานี้เนี่ยมันจะให้ผลสองอย่างกับคนที่ไม่ดีกับเรา ข้อที่หนึ่งคือเขาจะกลับมาดีกับเรานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ การมีมิตรเพิ่ม การมีเพื่อนเพิ่ม การมีคนช่วยเหลือเพิ่มถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ แต่ข้อที่สองเนี่ยหนักก็คือคนที่ทำไม่ดีกับเราจะแพ้ภัยตัวเองนะครับ จะเจอกับเรื่องร้ายๆ จะเจอกับกรรมที่เขาทำกับเราเองนะครับ เรื่องพวกนี้คุณไม่เชื่อคุณอย่าลบหลู่นะครับ เรื่องพวกนี้มีอยู่จริงแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าตัวเราจะสวดเยอะสวดถึงแค่ไหนอย่างไรนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยสวดจบเดียวพอละอ่ะถ้าคุณเป็นคนที่มีบุญเยอะมาแต่ชาติปางก่อนอาจจะเห็นผล แต่ว่าถ้าเราไม่ได้คนบุญเยอะบุญหนักสักใหญ่อะไรนะครับ ต้องพยายามสวดทุกวันบริกรรมเรื่อยๆนะครับ อิสวาสุสุสวาอิ สวดแค่หกคำเองนะครับ บริกรรมในใจไปเรื่อยๆก็ได้นะ สวดก่อนหลับ สวดระหว่างเดินทางก็ได้นะครับ สวดตอนทำงาน สวดตอนกินข้าว สวดได้ทุกช่วงเวลาของชีวิตเมื่อคุณรู้ตัวนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยมีอะไรมากกว่าการ ตื่นเช้าเดินทางไปทำงานแน่นอนนะครับ คนเราเนี่ยได้เจอกับ คนรอบๆตัวไม่เหมือนกัน ได้เจอกับโอกาส ได้เจอกับสิ่งดีๆ ได้เจอกับชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะครับ ใช้คำว่า ปัจจัยภายนอกเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ เราควบคุมมนุษย์เนี่ยควบคุมปัจจัยภายในได้ ก็คือตัวเราจะขยันแค่ไหน ตัวเราจะตื่นกี่โมง ตัวเราจะนอนกี่โมง ตัวเราจะกินข้าวตอนไหน ทำงานยังไงนะครับ บางคนบอกควบคุมไม่ได้สักอย่าง <laughs> ก็มีนะครับ แต่ปัจจัยภายนอกเนี่ยก็คือวันนี้ออกจากบ้านจะเจอเรื่องร้ายๆ หรือเจอเรื่องดีๆ วันนี้ออกไปแล้วหัวหน้าหรือเพื่อนเราจะดีกับเราไหม หรือจะ แย่ใส่เรานะครับ คือการสวดมนต์พวกนี้เนี่ยหรือสายมูบูชาวัตถุมงคลเนี่ยจะเป็นการที่ดึงดูด ผมใช้คำว่าดึงดูด เป็นพลังสร้างพลังดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตของตัวเรานะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้คุณหมั่นสวดมนต์ทำบุญสร้างกุศลเอาไว้นะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกผมเคยศึกษาจากหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่าจักรวาลเนี่ยมีพลังงานกับสสารนะครับ พลังงานเนี่ยถ้าเราสร้างพลังงานดีๆ สร้างบุญเนี่ยมันก็จะดึงดูดพลังงานเรื่องดีๆเข้ามาโอกาสดีๆ คนดีๆ เจ้านายดีๆ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือที่ดีๆเข้ามานะครับ ถ้าคุณทำเรื่องแย่ๆ มันก็จะค่อยๆดึงเรื่องลบๆเข้ามานะครับ อันนี้คือกฎของจักรวาลนะครับ ผมเคยศึกษาแล้วก็เท่าที่ดูจากคนรอบตัวหลายๆคนก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ เรื่องบางเรื่องอาจจะต้องใช้เวลาพิสูจน์แต่เห็นผลแน่นอนนะครับ โอเค ก็วันนี้พูดเรื่องดวงแข็งก็จะมาแบ่งปันวัตถุมงคลสายแข็งนะครับ นี่เป็นพญาครุฑนะครับกับพญานาคนะครับ ด้านหลังเป็นพระราหูนะครับ โอ้โห พระราหูนี่เข้มแข็งมากอยู่แล้วนะครับ อนาคตท่านคือพระโพธิสัตว์ที่จะมาตรัสรู้นะครับ เป็น พระพุทธเจ้าในอนาคตนะครับ เป็นเหรียญพญาครุฑนะครับ หลังพระราหูอมจันทร์รุ่น บันดาลทรัพย์นะครับ เก้าสิบเก้า นะครับ หลวงปู่บุญธรรมธีโร ใครอยากได้นะครับ ทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ก็ได้มาไม่บ่อยนะ สวย นะครับ เป็นพระเครื่องที่สวยมากๆ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ